ค่ะคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนที่ติดเอดส์มีเชื้อ HIV ค่ะคุณหมอทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าติดเอดส์คะเพื่อนของดิฉันเป็นเกย์ค่ะ อายุ 34 ปี เพิ่งจะตรวจรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดเอดส์จากคู่นอนนะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วจะเริ่มต้นอะไรก่อนดีคะ รักษาได้ไหมทำงานได้ไหมคะ แล้วก็จะสามารถมีอายุอยู่ได้ยืนยาวแบบคนทั่วไปหรือเปล่าคะคุณหมอ
เข้าใจ
ครับ
อืม
ตัวโรคก่อน
ค่ะ
หาข้อมูลก่อนนะครับความตกใจเป็นเรื่องธรรมดา
หาครับ ครับ
ถูกไหมโอ้ยเป็น HIV เราก็ตกใจนิดนึงเอาล่ะตั้งสตินะร้องไห้ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเสียใจได้นะครับแต่อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปบอกคนนู้นคนนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับหาคนที่เชี่ยวชาญเข้าใจเรื่องนี้นะครับถ้าอยากหาคุณหมอไปคุยกับคุณหมอได้และเดี๋ยวนี้มันมีฮอตไลน์ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ครับ
เยอะแยะเลยที่เป็น peer support ใช่ไหมครับสามารถจะโทรเข้าไปคุยได้แล้วไปฟังแบบสบายๆ
ครับ
รักษายังไงถ้าไม่รักษาแล้วจะเป็นยังไงยามันจะเป็นแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ อา
รักษาจริงๆฟรีไหมของภาครัฐฟรีหมด
ฟรีไหมคะ
โอ
เจาะเลือดก็ฟ้รีประกันสังคมฟรีไหมฟรีทั้งเจาะเลือดทั้งกินยาถูกต้อง
ว้าว คือฟรีตั้งแต่ตรวจเลย โอ้
อืมสบาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกในสิ่งที่ชอบเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับถ้าบางคนบอกไม่อยากไปโรงพยาบาลรัฐไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้
ค่ะ
ให้ท่องไว้เลย เป็นโรคที่ยังรักษาไม่หายขาดก็จริงนะครับแต่เป็นโรคที่รักษาได้แล้ว
อืม
สามารถทำงานได้ตามปกติเลยมีชีวิตยืนยาวได้ไหมได้
อืม
สามารถจะถ้ากินยาต่อเนื่องรักษาเร็วนะไม่ปล่อยนานนะอย่าคิดนานนะแบบโอ้โห6
ครับ
เดือนแล้วยังทำใจไม่ได้นะ ไปคุยเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รีบรักษาก่อนแล้วค่อยๆทำใจคู่ขนานกันไปอย่ารอให้ทำใจได้แล้วค่อยกินยา
อื
<chuckles>
ม
ครับ
นะครับก็มีความรักได้สมมุติว่าเขามีแฟนใหม่ใช่ไหมเอาแฟนไปตรวจด้วย
ค่ะ อืม
อืม
เผื่อแฟนติดอยู่แล้วใช่ไหมครับแฟนรักษาหรือยังแล้วก็ให้แฟนรักษาด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันได้หมอมีหลายคู่นะจริงๆที่ทั้งคู่ติดด้วยกัน
อืม ครับ
อืม
ก็ช่วยกันเตือนในการกินยาหรือคนนึงติดคนนึงไม่ติดก็ยังอยู่ด้วยกันได้ต่อ
ครับ
อืม
นะครับความรักไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้ว
ติดเอดส์ขึ้นมารักษาเนี่ยยังสามารถมีครอบครัวมีบุตรได้ไหมคุณหมอ
ได้ นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเอาแบบดีๆเลยคือล้างเชื้อ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราเอาอสุจิคุณภูมิมาปุ๊บล้างแล้วก็ฉีดให้กับภรรยา
ครับ
นะครับหรือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราพบว่าพอเรากินยาจนกระทั่งไวรัสที่ตรวจไม่เจอแล้วนะ
ครับ
ตรวจไม่เจอเลยในกระแสเลือดนะครับภรรยาอาจจะกินยาเพรป
อืม
ป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วมีเพศสัมพันธ์โดยธรรมชาติก็สามารถจะตั้งครรภ์ได้โอกาสที่ติดไปที่ลูกเนี่ยก็น้อยมากนะครับแต่พวกนี้ต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
อืม ครับ อืม ครับ
วางแผนด้วยกันแล้วก็ให้มั่นใจว่าต่างคนต่างมีแค่1 ต่อ 1เท่านั้นไม่มีคนอื่นอยู่ในสมการด้วยก็จะจัดการได้ง่ายแต่ทำได้หมด
ครับ อืม
รักคืออะไร